สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Samkok New Force กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันสุดท้ายของศาสตราเทพเทวะ สันหลังมังกรสุริยันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บตกกันนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะก่อนเปิดเนี่ยผมจะเอาแค่ เอ่อสามรอยรอยเทวะเนาะครึ่งหนึ่งเนาะสามครึ่งนะเออสามครึ่งเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้อีกหนึ่งชิ้นนะครับก็สามารถทำเป็นสี่รอยเทวะได้นะครับ ซึ่งสี่รอยเทวะอันนี้นะครับก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมมานะเอ่อเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของนี่ครับจำนวนคนสันเทวะบวกหนึ่งนะครับและรอยเทรอย skill รอยเทวะเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ damage เพิ่มถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะและสัดส่วน เอช พี ปิดชีพถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเพิ่มอัตราปิดชีพขึ้นมานะครับในส่วนตรงนี้นะขีดจำกัดคนที่ปิดชีพบวกหนึ่งทุกครั้งที่ปิดชีพสำเร็จหนึ่งคนฟื้นฟู เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ limit เอช พี ตัวเองนะเพิ่ม Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn stack ได้สูงสุดสองชีสองชั้นนะฮะก็หมายความว่าสามารถเพิ่ม Attack ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้ damage ของตัวละครที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าหากว่าเป็นห้าดาวนี่นะเห็นไหมก็จะเพิ่มนะไม่ได้เพิ่มตัวลงนะแต่ว่าจะจำนวนโจมตีเพิ่มอีกหนึ่งถูกไหมแล้วก็ถ้าไม่ตายที่ระดับ skill ดาวนะกระตุ้นไล่ล่าเสริมมากแล้วโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะปล่อย skill รอยเทวะหนึ่งครั้งนะ skill รอยเทวะเสริมเอฟเฟกต์ปิดชีพมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิกเฉยต่อไม่ตายและไม่ยอมแพ้ skill รอยเทวะสังหารเป้าหมายสำเร็จจะ refresh สิทธิ์กระตุ้นนะ skill รอยเทวะแต่ละ turn นะครับนั่นหมายความว่าถ้าห้าถ้าห้ารอยเทวะเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะแต่เราเอาแค่เท่าไหร่ครับเอาแค่สี่พอนะ <laughs> แล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอะไรครับก็จะมีกิจกรรมมามากมายเลยนะครับก็จะมีหนึ่งนะครับก็เอ่อแน่นอนนะครับก็จะมีขุนพลใหม่นะนั่นก็คือตัวละครจิตเทวะนะครับอันนี้เลยนะนี่ครับทุลีมอดชุนเช็คนะฮะตรงนี้นะก็เป็นตัวละครที่เปิดใหม่มาเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดู skill แล้วก็มาลองดูนะแล้วผมจะเปิดตัวนี้นะให้เพื่อนได้ดูกันนะอาจจะไม่สุดนะอาจจะแบบคร่าวๆนะนะฮะมาลอง test กันดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรยังไงบ้างในวันพรุ่งนี้นะครับและแน่นอนนะครับพรุ่งนี้จะมีอะไรครับจะมีแฟชั่นนะอีกอันนึงมาเป็นเหมียวนะนี่เสร็จแมวนิมิตฟ้าตัวนี้มาด้วยนะครับอ่านะครับก็เน้นในส่วนของแล้วหลบหลีกเนาะสำหรับแฟชั่นแมวตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกันหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของเอ่อศาสตราเทพเทวะนะครับนี่นะสันหลังมังกรสุริยันนะฮะตัวนี้เลยนะครับแน่นอนนะผมไม่รู้ว่าจะมีใครไหมนะครับที่ไม่การันตีนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่แบบผมไม่ได้ไม่ค่อยได้เออใช้ในส่วนของคูปองเท่าไหร่เลยเนาะผมจะใช้ฟรีอย่างเดียวนะอ่าวันนี้ผมก็ไม่เติมหรอกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะการันตีนะครับในส่วนของ เอ่ออาวุธศาสตราเทพเทวะเนี่ยมันการันตีอยู่ที่ห้าสิบห้าชิ้นด้วยกันนะตอนนี้เราเกินมา เอ่อสี่อันแล้วเนาะสบายๆนะเราก็ลองกดดูนะว่าสำหรับในส่วนวันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้หรือเปล่านะแบบไม่การันตีนะเดี๋ยวผมจะกดดูหน่อยนะครับว่าแบบไม่การันตีเนี่ยนะครับเราจะได้ไหมนะ เออนะกดไปนะตอนนี้เรากดไปแล้วเนาะเออกดไปเรียบร้อยนะเอออันนี้การันตีไปแล้วนะ คือแบบมันเหมือนกับอะไรนะมันไม่แบบมันโดนหมดอะ คือเป็นอะไรที่มัน ชัวร์แล้วได้ชัวร์แน่ๆเนาะ อ่าเนี่ยได้ชัวร์ไงก็การันตีเนาะ เนี่ย เนี่ยการันตีมาเลยเนาะ <laughs> มันการันตีเนาะนะฮะมันไม่สามารถที่จะไปได้อีกเนาะเหมือนกับว่าปุ๊บไปอีกชั้นหนึ่งเนาะไม่ได้นะมันต้องเป็นชั้นๆเนาะ จริงๆมันควรที่แบบว่าเออไปชั้นต่อไปเลยเนาะแต่นี่มันไปไม่ได้นะ เออนะมันก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ เออก็ ทำเอ่อตามเป้าหมายแล้วเนาะเราก็แค่แค่นี้พอนะฮะ เออนะครับเราแค่นี้พอ ตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของศาสตราเทพอันนี้มาครึ่งหนึ่งเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราขาดมาอีกอันนึงนะครับขาดห้าสิบก็คือพรุ่งนี้เราก็จะได้มาแล้วนะสำหรับในส่วนของเอ่อรอยเทพสี่เนาะสี่รอยเทพเนาะ อ่าสี่รอยเทวะพูดผิดสี่รอยเทวะนะครับอันนี้นี่เห็นป่ะ เนี่ยอันดับหนึ่งในหนึ่งถึงสามเนี่ยเราจะได้อันนี้มาอันนึงเนาะก็สบายๆเนาะ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ อันนี้รายละเอียดของมันเนาะ อันนี้ก็ผสมมานะ โอเคผมได้ หินแดงมาสองอันสามอันเลยเนาะอ่านะครับเราก็มาใส่นะ นี่ก็สะสมไปเรื่อยนะสบายๆชิวๆนะพอนั่นไปเราก็เพิ่มระดับไปได้นะในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะ เฉลี่ยเฉลี่ยไปเรื่อยนะนี่คือเก้าสิบกว่าหมดแล้วนะ อ่านะครับ เรื่อยๆนะไม่รีบร้อนนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เรียบร้อยนะก็การันตี คือผมกำลังมองว่านะตอนนี้เนี่ยจริงๆมันน่าจะไม่การันตีเนาะแต่มันดันการันตีทุกทุกอันเลยอะนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันนิดนึงนะสำหรับวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เราก็ซื้อแพ็คไปนะฟรีๆไปเนาะ อ่าซื้อแพ็คฟรีไปนะ ถ้าเล่นระยะยาวเนี่ยก็สบายๆเนาะเก็บวันละสองใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งเราก็ได้ประมาณสักสิบสี่อันเนาะอ่าสิบสี่อัน อันนี้ยังไม่ได้เติมเงินเลยนะสำหรับอันนี้นะครับนี่ยังไม่เติมอะไรเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้มันพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ได้ใช้แน่ๆนะสำหรับคูปองของเราที่เรามีอยู่นะครับอันนี้เราก็สบายชิวๆเนาะเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้เราก็ทำ quest ปกตินะครับเรื่อยๆนะ อ่านะฮะตรงนี้นะ ภารกิจสาบานอะไรพวกนี้นะแล้วก็แน่นอนนะเราอย่าลืมนะครับไปทำกิจกรรมต่างๆภายในเกมเนาะนะสะสมไปเรื่อยๆอย่างเช่นปลาเนี่ยนะเอาแค่นี้พอกดไปนะเพราะว่าแต้มปลาเนี่ยเรามีเป็นล้านนะ อ่าสบายๆไม่ต้องใช้ทองแล้วรู้สึกว่าตอนเนี้ย <laughs> ทองเนี่ยนะฮะหายากนะเนี่ยทองเนี่ย หายากนะ เนี่ยตำลึงเขาเรียกว่าตำลึงเนาะเออหายากนะปกติผมจะซื้อปลาห้าสิบทุกตัวเลยนะไอ้ห้าร้อยทุกอันทุกวันนะเออไม่ใช้ละปลามีเยอะจริงๆนะตอนนี้เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดเนี่ยนะครับปลาที่ผมมีเนี่ย นะครับมีหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะฮะเยอะมาก นี่ฮะมีเยอะมากจริงๆนะ นี่ครับแต่ละตัวเนี่ยเยอะเยอะเยอะมากนะฮะนี่ครับเจ็ดร้อยเลยพวกนี้นะ ล้นแล้วนะครับไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ตอนแรกนะคือแบบทองผมมีเป็นแสนกว่าๆเนาะสองแสนแสนห้าแสนสองนะสองนะตอนนี้เหลือแค่เจ็ดหมื่นหกแล้วนะอืมไม่รู้ใช้อะไรหมดนะเนี่ย นะครับ กดไลค์ไป โอเคฮะ โอเคได้เก็บเนาะ นี่ครับว่าได้เก็บซีไว้นะนะฮะตรงนี้ นี่ครับเราก็ได้พันแปดเนาะไว้เสริมนะ สิ่งที่ผมจะเน้นอันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของ อี แปด เนาะอ่าหรือว่าทองนั่นเองนะผมขอเรียกทองแล้วกันนะ ก็คืออันเนี้ยสองแล้วก็ไอ้เอ่อในส่วนของทองเนี่ยร้อยยี่สิบนะ หกสิบเราไม่เอานะครับเราต้องเอามากกว่าหกร้อย ร้อยยี่สิบเนาะนะครับแล้วก็ตาเนี้ยสักสองอันนะ นี่ได้ห้าอันเลยนะ นี่ครับ นี่สามร้อยนะ นี่ครับ ก็เรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาท้าทายนะครับ โอเค บทต่อไปนะฮะ บทที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ เราก็กดแบบนี้มานะฮะ แล้วก็กำลังเคลียร์นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เล่นเลยเนาะ เออ นะครับ อันนี้มังกรเจ็ดสิบห้าเนาะ อ่ะ เก็บไปนะครับ ตัวปกติเนี่ยผมจะเน้นสีแดงเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ พอไม่ได้จริงๆก็สุดท้ายมันก็สีม่วงเนาะ เอ่อ เนี่ยผมจะไปเสียกับไอ้พวกกวาดล้างอันนี้นะ เยอะนะ เนี่ย พันสี่ร้อยห้าสิบเนาะ นี่สองร้อยอ่ะ โอเคครับ แล้วก็พี่ทักเมืองตะวันตกตอนนี้ผมถึงด่านที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ตึงทีเดียวนะ เพิ่ม defense แล้วหน่อยอ่าไม่ได้นะประมาณนี้เนาะ ผ่านก็ไม่มีปัญหานะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะเราก็เก็บพวกเอ่อพวกนี้รางวัลพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันนะ อ่าลงตีเหล็กพวกนี้นะครับเราก็มาเคลียร์เนาะนี่นะ เนี่ยมีตำหนิใช่ป่ะแต่ถ้าต้องการที่จะแบบให้มันตรงๆใช่ป่ะเราก็กดพยายามกดนะ เออทำไมผมแบบปกติผมจะไม่พลาดเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับเราก็เก็บไปนะฮะ นี่ครับเราก็ได้สามอันเนี้ยนะฮะไว้เปิดไว้สุ่มนะนะครับ นี่ครับตอนนี้เรามีแต้มอยู่ร้อยเจ็ดสิบสามเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เราตันแล้วเนาะนะเราก็สุกเราก็ดองไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตอนเขาเรียกนะตอนสิ้นเดือนนะใกล้สิ้นเดือนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมชัยชนะพลิกศึกนะที่เราต้องใช้จ่ายสะสมพวกนี้นะแล้วก็ได้ได้ได้ของด้วยนะแล้วก็ได้อันดับเนาะทำอันดับได้ที่หนึ่งถึงที่สามเนี่ยก็จะได้ภาพมังกรแท้นะครับมาสุ่มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เทพอาวุธเทพตัวละครหรือว่าในส่วนของปลา limited ที่แบบเป็น limited ที่แบบว่าไม่ไม่ limited มากนะนะครับ มันจะมี limited อีกขั้นหนึ่งเนาะ เออมี limited อีกขั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ limited ของมันเนี่ยของปลาเนี่ยมันก็จะมีแบบหายากปกติเนาะเนี่ย limited อันนี้เนาะแล้วก็มันจะมี limited เหนืออีกนะ limited ใน limited อ่ะนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันเนี้ยปลา limited ก็จริงนะ มันก็จะมีปลา ปลาไม่ limited เนาะสำหรับสำหรับในส่วนของถ้ามันเป็นภาพมังกรแท้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เอ่อ โบนัสเนาะ อ่ะกิจกรรม จำกัดเวลาเนี่ยฮะ มันจะได้กล่องเนี่ยภาพมังกรแท้มาเนาะมันจะไม่ไม่ใช่ปลา limited ผมพูดผิดมันจะเป็นปลาสีรุ้งธรรมดานะ อ่าปลารุ้งธรรมดานะ แต่ว่าเราจะส่วนมากเนี่ยเราจะเลือกอันนี้จะมากกว่าเนาะสำหรับภาพมังกรแท้เนี่ยที่แบบคุ้มๆเลยนะก็จะเป็นในส่วนของ สัตว์เทพนะครับแล้วก็อาวุธเทพนะอ่านะครับประมาณนี้ แล้วก็เราก็สำรวจเมืองไปแล้วเนาะ อ่า แล้วก็ตีดาบไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือล่าสมบัติเนาะ นี่ครับ เวลาที่เราจะกดแบบกวาดล้างเนาะ เราควรเลือกไอ้ตรงนี้ก่อนเนาะ อ่า นะครับ กระตุ้นอีเวนต์ดอกบัวก่อนนะ เราต้องเก็บดอกบัวรุ้งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมากระตุ้นตรงนี้นะ อืม นะครับ เราก็ได้มาห้าอันนะครับ ตรงนี้ อ่า ของเก่าเราก็เอาแพ็คมา ก็ได้ประมาณนี้เนาะ สำหรับในส่วนตรงนี้เราก็เก็บไปเรื่อยนะ ไม่รีบร้อนนะครับ แล้วก็เหวมังกรเลนเนี่ย พรุ่งนี้จะเข้ามาเนาะ อ่า เนี่ยจะมาละนะครับ พรุ่งนี้จะมาละนะครับ ในเหวมังกรเลนกายนะครับ พรุ่งนี้มาแบบกิจกรรมรัวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจิตเทวะนะ หลับสูงกว่าตำนานนะครับ แล้วก็ในส่วนของแฟชั่นเนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรมแมวกวักเนาะนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมกิจกรรมทีมนะ เอ่อ ต่างๆเลยนะ โอ้นะ เยอะแยะมากมายเลยนะ สำหรับพรุ่งนี้นะ แล้วก็มีกิจกรรมเหวมังกรเลนกายด้วยนะครับ ที่จะเข้ามาในพรุ่งนี้คือเหมือนกับ สี่ห้า กิจกรรมเลยนะ แบบรัวๆเลยนะ วันเดียวเลยนะ <laughs> วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะ แล้วรู้สึกรางวัล เอ่อ หวยก็ออกนะ <laughs> นะครับ มาแบบเต็มที่เลยเนาะ อ่า มาลุ้นกันแล้วกันเนาะ สำหรับตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนาะ นะครับ ใครจะเป็นเศรษฐี ผมละสี่ ผมละสี่ นะฮะ โอเค ก็สำหรับวังสวรรค์อันนี้นะฮะ ก็ไปเล่นกันทุกวันนะ มันก็จะ refresh ไปเรื่อยๆนะ นะครับ มาสิบนาทีได้หนึ่งอันเนาะ ได้หนึ่ง เขาเรียกได้หนึ่ง E ได้หนึ่ง เอส พี เนาะ อ่า สะสมไปเรื่อยๆนะ เราก็สุ่มไปเนาะ แล้วก็ระเบียงฝึกเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งเนาะ เฮ้ย ไม่ค่อยเก่ง เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมไปกดพลาดนะ เวลากดพลาดเราก็เล่นเรื่อยๆนะ เนี่ย อย่างเช่นเราก็จำเล็กๆน้อยๆนะ จำมาสามอันพออะไรประมาณเนี้ย แต่ผมชอบไปกดผิดนะ จริงผมจะกดอันนี้นะ แต่แบบมือชอบไปพลาดนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อย่างเงี้ย สิบสองก็ได้เร็วเนาะ อ่า สิบสองก็ได้เร็วนะครับ เวลาเราหาหรืออะไรเงี้ย เราก็จำประมาณสามอันพอนะ ใช่ป่ะ ไม่รู้ เนี่ยนะ พอ <laughs> พอเราพลาดนะ เราก็ค่อยมาจำใหม่เนาะ เรื่อยๆ แบบชิวๆเนาะ ไม่ได้อะไรมากมายเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาแล้ว เล่นทุกๆวันนะ นะฮะ เล่นทุกวันก็จะได้ของพวกนี้มาเรื่อยๆนะ สะสมมาแบบสบายๆนะ ยิ่งแบบไม่ได้แข่งกับใครเนี่ยก็ยิ่งง่ายเนาะ โอเค ตอนนี้เราเคลียร์หมดแล้วนะครับ เราก็มาเอ่ออัพเนาะ อัพของที่เราได้มานะครับ ถลุงมานะ เดี๋ยวนะ ผมว่าแยกส่วนไปแล้วนะ รีเลย์นานจัง โอเคครับ นี่บ้านสัตว์เทพเนาะ จะเห็นว่าผมใกล้ตันหมดแล้วนะ อันนี้คือสิบห้าขั้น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 สิบห้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ใกล้ตันแล้วนะสำหรับนกแก้วนะ ผมจะขอเรียกว่านกแก้วแล้วกันนะ นี่ครับก็เรื่อยๆเนาะ เออของเก่านี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ศาสตราเทพเนี่ยเราก็ไปผสมด่วนเหมือนกันนะ นี่ครับ อัพเล็กๆน้อยๆนะ เรื่อยๆแบบชิวๆนะ ไม่ได้อะไรมากนะครับ ตอนนี้ เออตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ ก็ จบละนะฮะ แล้วก็เราก็สะสมนะครับ ในส่วนของนี่ครับ เปิดในส่วนขุนพลนะครับ เสร็จสะสมไว้นะครับ เราก็จะมาใช้นะในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของสิ้นเดือนนะชัยชนะพลิกศึกนะครับ เราก็เก็บสะสมไว้แบบนี้เนาะอ่าเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรกิจกรรมวันนี้คือแบบไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรมากเลยจริงๆนะเนี่ย เพราะปกติจะมีอะไรครับ เพราะปกติจะมีตัวละครใหม่นะ ทุกสัปดาห์เนาะ แต่ผมคิดว่าตอนนี้นะแบบกิจเทวะเนี่ยมันจะมาแบบเป็นเดือนหรือเปล่านะ อาจจะเป็นเดือนมาตัวหนึ่งเดือนมาตัวหนึ่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าโอเค ทำครบหมดแล้วนะครับ กิจกรรมนะ โอเค สาบานภารกิจสาบานนะพวกนี้ก็ทำเรียบร้อยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์อะไรครับ ความสามารถนะฮะอธิบายความสามารถพร้อมรีวิวนะ ในส่วนของตัวตำนานเนาะ เออตัวตำนานทั้งหมดเหล่านี้นะ อันนี้นะครับ นี่ตัวตำนานเนาะ เออไม่ได้เขาเรียกไม่ได้มามาพูดคุยกันเลยเนาะ <laughs> หายไปเลยนะ อย่างเช่นเอ่อในส่วนชุนหงอคงจะคู่กับหยางเจียนอะไรเนี่ยครับยังยังไม่ได้มาพูดคุยกันเลยเนาะว่าความสามารถเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าหากลงคู่กันมีแบบไหนใส่ปลาอะไร แล้วก็ในส่วนของเอ่ออะไรต่างๆนะพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกันแล้วกันนะพวกศักยภาพใส่แบบไหนแล้วก็ตัวที่มาลิงก์ในส่วนของชีพจรควรใส่ตัวไหนดีนะเดี๋ยววันวันนี้แหละนะครับผมจะทำนะทั้งแปดตัวนี้นะแต่ว่าผมจะเป็นคู่แล้วกันเนาะอย่างเช่นทุนของคนคู่กับหยางเจียนนะครับแล้วก็นาจาคู่อ่าวปิงนะครับแล้วก็ในส่วนของมาร์คลิปโป้คู่กับดับศูนย์เอ่อดับศูนย์เตียวเซียนนะครับแล้วก็ในส่วนของเผยความชั่วเตียวเลี่ยนนะคู่กับการุณกุยแกอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะทยอยทำให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะนะครับโอเคก็สำหรับในส่วนของเก็บตกนะประจำสัปดาห์นะเราก็ได้ในส่วนของอาวุธศาสตราเทพเทวะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็ได้สามร้อยร้อยเทวะเนาะครึ่งหนึ่งนะสามร้อยสามจุดห้าแล้วกันผมเรียกสามจุดห้าร้อยเทวะนะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งนะก็จะเป็นสี่ร้อยเทวะในวันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ